ที่เราไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ เว็บพนัน ยาเสพติด รวมถึงการฟอกเงินได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่ามีตัวการใหญ่อยู่ในรัฐบาลหรือไม่ เริ่มจากการที่หลอกเงินพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยการทำเว็บพนันค่ะ หรือหลอกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือหลอกลงทุนนะคะ หลังจากได้เงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาแล้วนั้น เงินพวกนี้มันก็ยังเอาไปใช้การต่อไม่ได้ เพราะว่ามันยังเป็นเงินสีดำอยู่ กระบวนการที่จะทำให้เงินสีดำออกมาเป็นเงินสีขาวสะอาดได้ อย่างแรกเลยคือคาสิโนค่ะ หรือต่อมาค่ะ การเอาเงินสีดำหรือสีเทาไปฟอกในลอตเตอรี่ ฟอกในลอตเตอรี่ที่นี้คือไม่ได้ซื้อกันที่แผงนะคะ แต่เขาไปซื้อเอาจากคนที่ถูกรางวัลค่ะ ตามหาตัวกันมาค่ะ แล้วก็ขอซื้อต่อด้วยราคาที่สูงกว่า มันเลยเป็นสาเหตุค่ะ ที่ต้องตามหาโควต้าหลายหมื่นหลายแสนใบมาเป็นเจ้าของของตัวเอง และหลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดเว็บนะคะในการขายลอตเตอรี่ มันจะได้เข้าถึงตัวคนที่ถูกรางวัลเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น